บทสวดที่แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุกังเอ สุตังเอกัง สมยังภควา พาราณสียังหิวิหะระติ อิสิปตเน มิคทะเย ตันตระโขภควา ปัจจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเวอันตา ปัทชิเตนะนะเสวิตพา โยจายังกาเมสุกามสุขัลลิ กานุโยโค หีโนคัมโม โปถุชชนิโก อะนะริโย อะนันทสันหิโต โยจายังอัตตกิระมะทานุโยโค อุทุกโข อะนะ ริโย อะนันทสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัพโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข สาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปะนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มะนะธัมนัมปิทุกขัง โสกะปริเทวะทุกขโมมนัสสุปายาสะสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข สัมปิจฉังนะระภะติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุปาทานะขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหา ตัณหา โปโนภวิกา นันทิราคะสหคตา ตันตระตะตันตรา ภินันทินี เสยยะทิทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสะเยวะตัณหายะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะติน ปะตินิสสังโฆ มุตติ อะนาระโย อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ ตังโข ปะนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปะริญเญยันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ ตังโข ปะนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปะริญญาตันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ อิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ ตังโข ปะนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหาตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ ตังโข ปะนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหีนันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ อิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ ตังโข ปะนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง ชันฉิ ฉัจฉิกาตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อาโลโก อุทปทิ ตังโข ปนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง ชัด สัจฉิกะตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อาโลโก อุทปทิ ปะอิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อาโลโก อุทปทิ ตังโข ปนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อาโลโก อุทปทิ ตังโข ปนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อาโลโก อุทปทิ ยาวะกีวัจจะเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจจัง เจสุ เอวันติปริวัฏฐัง ทวาสการะสการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะตาวะหัง ภิกขเว สะเทวะเก โลเก สะมารเก สะพรหมเก สะ สะมะนะพราหมณิยา ปะชายะ สะเทวะมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิอภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะระปะริวัฏฐัง ทวาทสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อาถะหัง ภิกขเว สะเทวะเก โลเก สมารเก สะพรหมเก สัสสะมะนาพรหมนิยา ปะชายะ สะเทวะมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเม ทัสสนัง อุปทาธิ อะกุปาเม วิมุตติ อะยะมันติมา ชาติ นัตถินาทินิทานิ ปุนัพพะโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวะ ภะคะวา อัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขู ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิจจะ ปะนะเวยากะระณังสมิง นัสมิง ภันตะมาเน อายัสมโต โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะรัง ธัมมะจักขุง อุทะปาทิ ยังกิจจิ สะมุทะยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธะธัมมันติ ปะวัตติเต ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคะทะเย อนุตตรังธัมมจักปะ กังปะวัตติตัง อปะติวัตติยัง สามะเนนะวา พรหมเนนะวา เทวะเนวะนะวา มะ มาเรนะวา พรหมุนาวา เกนะจิวาโรกัสสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จตุมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานัง เทวานังสัทธังสุตวา ตวาติงสาเทวาสัทธังมนุสสาเวสุง ตะทาตะ ตาวะติงสานังเทวนังสัทธังสุตวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสุทธังสุตวา สุตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสุทธังสุตวา นิมารนารตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปะระนิมิตวะสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมิตวะสวัตตีนังเทวา สัทธังสุตวา พรหมกายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคะทะเย อนุตตรังธัมมจักกัปปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สามเณนะวา พรหมเนนะวา เทเวนะ มาวามาเรนะวา พรหมุนาวา เก นะจิวาโรกัสมิติอิ ติ หะเตนะ ขะเนนะ เตนะมุหุ เตนะยาวะพรหมโลกาสัทโทอัพภุคัจคัจฉิ อายัญจะทัสสะสหัสสีโลกัตธาตุ สังกัปปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวที อัปปะนาโนจะโอราโร โอภาโสโรเก ปาตุระโหสิ อติกัมเม วะ เทวานัง เทวานุภาวัง อัตโข อัฏภควา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิ วัตโก โกณฑัญโญ อัญญาสิวัตโกโพ โกณฑัญโญติ อิติหิหัง อายัสมะสมโต โกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญเตวะวะ นานังอโหสีติ บทที่เก้า พุทธานุสติ นุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสอง สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธรัตนะโสธินา นัสสันตุปัทวาสพเพทุกขาวูปะสเมตุเต สักกัตวาธัมมารัตนัง โอสถังอุตมังวรัง ปริราหูปะสะมะนัง ธัมมะเตเชนะโสธินา นัสสันตุปัทวาสพเพ ยะภะยะพะยาวูปะสเมตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยัง ปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสธินา นัสสันตุปัทวาสพเพโรคาวูปะสเมตุเต